ค่ายจอนนี่มิวสิกร่อนหนังสือ เม้กอภิสิทธิ์ เส้นเสียงอักเสบหนัก กล่องเสียงเกิดปัญหา ขอพักรักษาเสียงให้ดีขึ้น 1 เดือน ค่ายจอนนี่มิวสิกร่อนหนังสือว่า แถลงการณ์จากค่ายจอนนี่มิวสิกเรื่องหยุดพักงานทัวร์คอนเสิร์ต เม้กอภิสิทธิ์ จอนนี่มิวสิกเพื่อพักรักษากล่องเสียงตามที่แพทย์แจ้งกำหนด ให้ทำการหยุดใช้เสียง เพื่อทำการรักษาอย่างจริงจัง เนื่องจากศิลปินทัวร์คอนเสิร์ตใช้เสียงเป็นเวลาต่อเนื่องกันยาวนานกว่า 3 ปี แบบที่ไม่เคยได้พักเสียง จนเกิดปัญหาต่อเส้นเสียงอักเสบหนัก กล่องเสียงเกิดปัญหามาต่อเนื่อง ที่น้องฝืนรับงานที่ผ่านมานั้น ทางค่ายจอนนี่มิวสิกจึงขอประกาศยกเลิกงานเดือนมกราคม 2568 ทั้งเดือน คิวงานเดือนมกราคมที่ยกเลิก ทางค่ายจะขอย้ายหาวันลงที่เหมาะสม เส้นทางที่สามารถรับงานได้ให้เร็วที่สุดแก่คุณลูกค้าต่อไปครับ ต้องกราบขอโทษท่านลูกค้าที่ได้รับผลกระทบต่องาน ซึ่งเป็นเหตุสุดวิสัยที่ทางศิลปินฝืนร่างกายตนเองมานานมากๆ ยังไม่รู้ว่ากล่องเสียงเวลานี้จะฝืนได้ถึงสิ้นเดือนธันวานี้ได้หรือไม่นั้น น้องจะรีบรักษาตัว เพื่อน้องจะได้กลับมา มอบความสุขในเสียงร้อง ที่น้องต้องการใช้เสียง ร้องออกมาให้ดีที่สุด เพื่อมอบความสุขแก่แฟนเพลงต่อไป แล้วน้องจะกลับมาใหม่ ขอพักรักษาเสียงให้ดีขึ้น 1 เดือนครับ ลูกค้าเดือนมกราที่ทางค่ายต้องกราบขอโทษที่ท่านได้รับผลกระทบมีดังนี้ มกราคม 2567 1-8 เข้าตรวจเส้นเสียงเพื่อให้หมอประเมินการรักษา 9 มกราคม งานแต่งโคราช 10 มกราคม งานพระธาตุเชิงชุมสกล 11 มกราคม วิทยาลัยอาชีวศึกษานาแก อำเภอนาแก นครพนม 12 มกราคม วิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีสงคราม 13 มกราคม สกลนคร 4 มกราคม งานมุกดาหาร 15 มกราคม หนองพอกร้อยเอ็ด 16 มกราคม มหาชนะชัย 17 มกราคม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี 18 มกราคม เทศกาลดนตรีปากช่อง 19 มกราคม งานเอ็กซ์โป อบจ.ปทุมธานี 20 มกราคม จังหวัดชุมพร 21 มกราคม แว็บมิวสิกบาร์ อำเภอเมือง จังหวัดโคราช 22 มกราคม จังหวัดศรีสะเกษ 23 มกราคม บ้านหนองขุน ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี 24 มกราคม จังหวัดหนองบัวลำพูน 28 มกราคม วัดหัวกระบือ หนองเขม กรุงเทพ 29 มกราคม วัดพุทธการจมมุนี อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี 30 มกราคม งานวัดในกรุงเทพ 31 มกราคม โคราช โดยทางค่ายต้องขอกราบขอโทษคุณลูกค้าที่จองคิวและแฟนเพลง หวังว่าจะเห็นใจน้องและเข้าใจพวกเรา ต้องกราบขอประทานโทษด้วยความเคารพ ค่ายเพลงจอนนี่มิวสิก 6 ธันวาคม 2567 จอนนี่มือปราบ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ